เรียนผู้รับบริการโรงพยาบาลพังงาโปรดทราบ เพื่อควบคุมการระบาดของโรค COVID สิบเก้า และเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ป่วยและญาติ ทางโรงพยาบาลพังงาเปิดให้บริการส่งยาให้ผู้ป่วยถึงบ้าน โดยผู้ป่วยที่มีนัดกับโรงพยาบาลพังงาในวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีอาการคงที่ ไม่มีอาการผิดปกติ ให้แจ้งความประสงค์ขอรับบริการส่งยาทางไปรษณีย์ได้ โดยโทรศัพท์สอบถามที่หมายเลข ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า สอง สี่ เก้า เจ็ด สาม เฉพาะในวันและเวลาราชการ หรือสแกน คิว อาร์ Code กรอกแบบฟอร์มทาง Google Form ซึ่งแพทย์จะตรวจสอบประวัติการรักษา และพิจารณาว่าสามารถส่งยาทางไปรษณีย์ได้หรือไม่ เงื่อนไขสำหรับผู้ป่วยที่มีความประสงค์จะให้ส่งยาถึงบ้าน หนึ่ง ต้องมียาเหลืออย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ สอง ผู้ป่วยจะได้รับยาเดิม ขนาดเดิม จำนวน สอง เดือน สาม ไม่มียาแช่เย็น วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท ยาเสพติด น้ำเกลือ และยาน้ำ สี่ ผู้ป่วยชำระเงินตามสิทธิการรักษาแบบไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง และชำระค่าบริการจัดส่ง หนึ่งร้อย บาท ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลพังงา